ปอต หน่วยหนึ่งบ่ต่ำกว่าซาวไปโลนะทุกคนนี่ สาลีจากสาลีเจ้าบ้านเฮานี่ปะ
สลีเหนียว
สาลีเหนียว เออต้มอยู่นี่ขายอยู่นี่ฮักอยู่หั่นเนาะ
ขายอยู่หักหักอยู่หันมาต้มอยู่นี่ขายอยู่นี่
เออรับประกันความสดเนาะ
สด ไปทางให้มาแน่
ไปทางให้มา
เออ
โอ้รถซิ่งข้างแน่เนาะ
อืม
ว้าโถ ออนซอนสวนแตงโมเพิ่น ทักทายสบายดีนะมื้อเช้าทุกคน ตอนนี้ค่อยกำลังจะเดินทางออกไปสู่เมืองคุณคำแขวงขมวนนะ พอดีขี่รถมาเห็นกระเจ้ากำลังนั่งขายแตงโมอยู่เนาะ แล้วก็ปูอยู่กับที่ได้ทุกคนเดี๋ยวจะพามาเลาะเบิ่งสวนแตงโมอยู่ที่เมืองคำเกิดบ้านบุงปะตาวเนาะ นี่เลยทุกคน นี่ก็เป็นให้แตงโมที่ก็กำลัง จะได้เก็บเกี่ยวเนาะอ่านี่ นี่เลยทุกคนเลย สวนแตงโมเฮา บรรยากาศท่ามกลางภูเขานะ พอดีขี่รถมาเห็นกระเจ้ากำลังนั่งขายอยู่นี่ ถือว่าบ้านบงป้าตาวเมืองคำเกิดรักษานี่เป็นบ้านหนึ่งที่ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารบ่ว่าจะเป็นซาลงสาลีนี่ก็คือทางเราเห็นพูดเลย แล้วก็มักตรงมักแตงนี่หลายไทยหลายว่าได้ทุกคน นะแม่ค้าเพิ่นก็กำลัง นั่งขายสาลีอยู่ ทางพี่ละโตมักสาลีแตงเนาะ เกียมไปซ้ายอันนั้นนะ เกียมไปทางเลอ
เอาเมืองบ้า
เมื่อลักซาว
เมืองบ้าหัวแก้ว
เมื่อบ้านห้วยแก้วเอ
เออ
อ โอ้แกฟืนมาแต่กะเลอนี่นะ
ฮะ
แกฟืนมาแต่ซ้ายนี่
ไปทางให้มาแน่
ไปทางให้มา
เออ
โอ้รถซิ่งข้างแน่เนาะ
อืม
ว้าโถเกียมเมื่อแล้ววะนี่
เมื่อแล้ว
อ๋อไปทางให้มาเนาะ บรรยากาศเกียมสิกลับบ้านนี่นะ แม่ได้ขายนะแล้วก็ อันนี้นี่ละสิบพันใช่ไหม แก้แล้วบ่นี่นะ
แก่
แก้แล้ว อันนี้ละน้อยสาวพัน เออเดี๋ยวจะน้อยมาเอาน้ำนี่ ตอนนี้ขายสลีบ่สลีต้มไหมวะ
ไม่ยังอยู่
เออทงเทอเลอร์นี่นะ
พัดบ่ทันได้ต้มอ่ะ
อันนี้ทันได้ต้มละทงสิบพัน หากเก็บไม่ไหม้บ่นี่นะ
จ้าอยู่นี่นี่
เออตัวต้มแล้วได้ส่งเท่าไหร่บ่นี่
ลงสิพัดลงจ้ะ
โอ้
นี่ค่ะ
อันนี้ได้น้อยเท่าไหร่นี่
นี่กะโลสิบห้าพันตัวนี้โลสิบพัน
อันนี้โลสิบห้าพัน
นั่นล่ะ
อันนี้ละหน่วยเท่าไหร่นี่
หน่วยสิบพัน
หน่วยสิบพัน แก้อะไรบ่นี่นะ
เออกะแก่แล้วเนาะ
เอาเอาหน่วยนึงอยู่นี่เอาหน่วยนึง เอาอยู่นั่นหน่วยนึงจะหน่อยเนาะ อันนี้เราถงสิบพันเนาะ
ถุงสิบพัน
เออขายสาลีปลูกอยู่ไสเฮาปลูกอยู่ในพุ่นวะ
สลีนี่
สาลีเราอยู่นี่เนาะ
แม่นน่ะ
แตงโมเราอยู่ไสเอ่ย
มักแตงก็อยู่นี่มักแตงโมลายสวนบ้านโบ
บันโบอยู่ไสบันโบ
บ้านบ้านใต้นี่นะบ้านเก่านี่นะ
โอ้เข้าไปพุ่นวะ
แม่นละเข้าเป็นนายทุน
เอาหลายคนบ่ปลูกอยู่หั่นน่ะ
มีสามสี่เจ้า
มีคนเฝ้าบ่อยู่หั่น
มี
อ๋อไปไปเลาะเบิ่งอยู่สวนก็ได้แม่นบ่
ได้ เป็นยัง
อืม
เผาเผางัวหน่วยเด้อเด้หน่วยนี้วะหน่วยเด้อ
เอาหน่วยนั่นก็ได้หน่วยลายแดงอะแม่ว่าหั่น
โอ้แม่ก็บ่จักนะเนาะ
นี่ แม่ค้าจงฮู้และหน่วยแดงเนาะ
อืม
เอาเอาหน่วยนี้แล้ว
<laughs> หน่วยนี้เนาะ
เดี๋ยวจะน้อยจะมาจ่ายเงินเนาะเอาใส่ถุงไว้ให้เลย
เจ้า
อันนี้นะต้มมัสลีว่านี่นะ
ต้มสลีค่ะ มันน้อยอยู่ยังบ่ได้เอาต้มหมด
เออนี่หม้อต้มสาลีแม่เพื่อนนี่เนาะ เออเอาจากหม้อแล้วนี่นะ ส่งหวานเนาะ เออนี่สาลีเพื่อนละปลูกอยู่นี่เลยทุกคน แล้วก็ต้มอยู่นี่แล้วก็ขายอยู่แคมทางเลยเนาะ ส่วนแตงโมยังหลายมั้ยบ่ เอานี่ทุกคนเลย ถือว่าหมู่บ้านนี่แหละมันครบ ทางสาลีแน่มักทั่วมักแตงมักโม ยามแล้วให้แล้วนาก็เจ้าก็จะพากัน ปลูกเนาะ มาเบิ่งดูสวนมักแตงนี่เป็นมากอยู่พะเนาะ ก็เจ้าบ่ได้เฮ็ดสังแค่ไหนเนาะ นี่ โอ้ดีดิมักแตงนี่ แต่ว่าหน่วยบ่งามปานใดเนาะ บ่หน่วยงามมันเก็บไปแล้ว โอ้บรรยากาศ ทางนี้เราให้เป็นสวนมักทั่ว ถือว่าประชาชนแถวนี้กับเจ้าเวลาเฮ็ดนาแล้ว ยามแล้งหรือว่าฤดูนี้มาก็พากันปลูกมักแตงทุกคน เพื่อสร้างรายรับให้ครอบครัวเนาะ เดี๋ยว มักแตง เข้ามักแตงที่ใกล้เขา บรรยากาศแคมทาง พอดีบ้าวตันว่าสิเดินทางไปเมืองคุณคำแขวงคำม่วนทุกคนเลย ก็เลย ผ่านมาพอดีแม่เพิ่นกำลังนั่งขายแตงโมแล้วก็มักแตงเนาะ โอ้ทางนี้ยังเป็นเหือนเป็นซานอยู่เลยเนาะ มีวีโก้ปาโดรถไถ ไว้ไถนาอีก อ่านี่ เถียงนายามฮ้อนนี่มานอนเย็นเลยทุกคนเลย มาสิเลาะเบิ่งสวนทางนี้เนาะ กล้วยงาวเพิ่นก็ได้ กล้วยริมหนอง นี่บรรยากาศ เลาะให้เลาะสวนนี่ โอ้ทางนี้คือหมึกโต้นเลยทุกคนนี่ นี่ ต้นใหญ่นี่นะ ก็ตัวหมักโต้นหรือหมักน้ำเต้านี่นะ แกงหรือว่าไปคั่วไปพัดนี่คักสุดนี่ หอยตรงเม่งตรงเม่งอยู่ทางนี้ อ๋อถั่วหน่วยนี้แห้งใหญ่นี่ บ่ได้เห็นมากนี่โดนเลยได้ ปอตัว หน่วยหนึ่งบ่ต่ำกว่าซาวไปโลนะทุกคนนี่ โอ้ย งอนซอนสวนเพิ่นเนาะ ในทางนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ แล้วก็ปะปลูกผักสลงสลัดอย่างใส่ตามริมทางเลย แล้วไม้สร้างก็จะไว้ใส่ไว้สอย เฮ็ดเถียงให้เถียงนาเนี่ยก็คือว่าครบอยู่นี่เลย แบกิน ใบมะเพชรแล้วบ่นี่ โอ้คักสวนอายเพิ่นนี่ มันนอนให้นอนนาเลยคักเลย ปีมักเดือนอ่ะนี่ กลัวใกล้สิแก่แล้วเด้ ป้าตัวหาย หางมดแดงคือว่าลายแท้เนาะบัดนี้นี่ นี่ โอ้ มดแดง ต้มใส่ปลาข้อใหญ่นี่ครับ โซนอันนี้ก็เป็นสวนสลีเบิดเลยได้นี่ คักหลาย ก็เจ้าแล่นท่อน้ำ อ่าชลประทานหรือว่าอันนั้นไปตามให้ตามสวนเลยเนาะ อันนี้นี่สามารถกินได้ได้ทุกคน เป็นผักหมบ้านเนาะหรือผักหม แคมน้ำนะเอาไปแกงนี่แซ่บแซ่บเลยนี่ มาสวนวะ เราได้ปลูกแตงโมอยู่วันนี้นะ ปลูกแต่เลยสะ ปลูกมักแตง เออ จักเจ้าสวนเราอยู่นี่นะ เจ้าเดียว อ๋อผักอันนี้นี่แกงให้ปลาแห้งเนาะ โอ้ มันขึ้นธรรมชาติวันนี้นะ
เออ ขึ้นธรรมชาติ
โอ้สมัยอยู่แคมน้ำยวงตะกี้แล้วแม่นั่นเอาไปแกงใส่ปลาแห้งเนาะ
อืม
ผักหมเนาะ
ผักโหมเกลือบ่เขาเอิ้น
แซ่บกว่าผักหมที่เฮาอันไปเฮ็ดจุ่มอีกเนาะอันนี้นะ
เออ
อ่าอันนี้เราสวนพ่อวะนี่
เออ
ได้ขายแล้วบ่นี้นะ
ยัง
ทันได้ขายเนาะ
เออ เป็นพันเจ็ด
อ่าเฮาเฮ็ดซำนี่นี่เบิดนี่นี่ได้ได้หลายไปแต่ละปีเฮาเฮ็ด ในเฉลี่ยนะ
ประมาณหกเจ็ดล้านนี่แหละ
หกเจ็ดล้าน
อืม
ก็แสดงว่าใครก็เห็นมันต้นเนาะ
เออ
มันดูแลง่ายก็เองมันบ่
เออ
อ๋อ อันนี้ก็ไม่ต้องอย่างใส่ปุ๋ยวะ
เออ เศรษฐี
ปลูกสร้างหมกถั่วโอ้น้ำนี่ก็เอามาแต่หั่นบ่
เออมาแต่ภูพุ่นละ
แต่ภูพุ่น
เออ
โอ้เป็นแสดงว่ามีห้วยใหญ่อยู่ทางในเนาะ
เออห้วยห้วยน้อยนะต่อน่ะต่อสายมาต่อต่อนี่มา
โอ้
ห้วยก็บ่ใหญ่ดอก
แสดงว่าบ่ได้อันบ่ได้ดูดได้อย่างเลยเนาะ
เออ
แบบอาศัยว่า น้ำอยู่มุมสูงแล้วปล่อยน้ำลงมาพี่เลยแมันบ่
เออ
โอ้น้ำฟรีแสดงว่า
เออเออ
โอ้ใสได้นี่เนาะ
เออ
คักแล้วนี่ ทางพุ้นเรายังมีสวนนึงอีกบ่กระเจ้าเฮ็ดอีกบ่อยู่หั่น
เออ
บ้านอย่างบ้านเก่าของบ้านปุ้งวะ
บ้านเก่าของมันโบ
มันโบ โอ้แต่ว่าบ่มีเงินคนแล้วเนาะ
เออมีเถียงมีแต่เขาอยู่นำเถียงให้เถียงหน้าแบบนี้นะอยู่เบิ่งสวนเบิ่งอันนี้นะ
โอ้ โอ้แต่ว่ามีคนอยู่เนาะ
อืม
คักเลย
หลายอยู่อยู่เตอ
เนาะสวนมังโมสลายบ่ทางนั้นน่ะ
เออ
เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งสวนมังโมอีกตัวนึง อันนี้แม่นสลายจะเป็นมักทั่ว แต่ว่ามังโมนี่ก็กำลังสิแก้แล้วนะนี่ เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วมันเป็นตาอ่อนซ้อนขนาดทุกคนเลย กล่องตรงเม่งตรงเม่งอย่างนี้ เกี่ยมจะได้ปิดไปขายแล้วนี่ อืม อืมตัว อ่อนซ้อนสวนแตงโมเพิ่น เกี่ยมสิได้ปิดไปขายแล้วเบิ่งจากอันนี้นี่ โอ้ยอ่อนซ้อนนี่ หน่วยแหลมๆนะนี่ หน่วยบักใหญ่นี่แถวนี้ โอ้นี่ดิ ตักแล้วนี่ แม่มาขายอยู่นี่คู่มือปะ
เออ
อ๋อ สาลีจากสาลีเจ้าบ้านเฮานี่ปะ
สลีเหนียว
สาลีเหนียว
เหนียว
เออต้มอยู่นี่ขายอยู่นี่ฮักอยู่หั่นเนาะ
ขายอยู่ฮักฮักอยู่หันมาต้มอยู่นี่ขายอยู่นี่
เออรับประกันความสดเนาะ
สด
ความสดความหวานนี่สุดยอดเลยทุกคนเลยเอาสวนเพิ่นอายุนั่นเลยก็ฮักมาขายอยู่นี่ เดี๋ยวจะจ่ายค่ามักแตงโมก่อน อันนี้ก็มักแตงเฮาแตงธรรมชาติเลยนะนี่เนาะ
ธรรมศาสตร์
แตงเข้าบ่
แต่เข้า
อ๋อหน่วยใหญ่โลนึงสิบห้าพันกีบทุกคนเลย คักเนาะแม่เพิ่นขายนี่ ในห้อยตรงแม่งนี่แม่นต้มใหม่ๆสดๆเลยนี่ เตรียมทางเอา มาคามักโม
กันไปสวนรถก็ซื้อแล้วมาแต่งอ่ะ
คือซื้อ
ตั้งแต่ก็เลยมาขายโซกับ
เบิ่งอันนี้ก็เอากับอีกเจ้านึงอันนี้เนาะ คนละเจ้า หากเก็บมาเป็นบ่นี่ อันนี้ก็น้อยเท่าไหร่สิบพันคือกัน มาสิบห้าพัน เออ สิบพันเก่าเนาะ แก้ดีเลยบ่นี่นะ เอออ้าวหน่วย เท่าไหร่หน่วยนี่นะ สวยแม่เพื่อนอ่า ทุกคนเราสิลองซิมมื้อเนาะมักสาลีเจ้าแม่เพิ่นให้มา อืม หวานดีต้มใหม่ๆ ตัวนี้ก็เป็นอีก ฟากทางเบื้องหนึงเนาะ ก็เป็นบ้านเก่าของ บ้านโบ้เนาะคือพอเพิ่นว่า เพิ่งสังเกตเบื้องต้นมักตาวนะ ใหญ่แท้ใหญ่บาทุกคนประมาณอยู่ โอ้หลายสิบปีเติบอยู่ มันเป็นฟากเบื้องผานี่ โอ้ขวดข้าม บ่แน่ใจว่าสิข้ามได้บ่นะ สิบ่หักลงบ่น้อนะ นะลองข้ามลองเสี่ยงบ่ได้ทุกคนเด้ เป็นแต่เหยื่องแท้น้อบัดนี้ กลัวไม้ไผ่ อืมบ่เป็นหยัง มาได้อยู่ซั่น โอ้ไม้ไผ่บ้านก็ ยามนั้นมาน่าจะหลาย นี่ตัวนี้ละเป็น บ้านเก่ากับเจ้าเนาะ กับเจ้าก็มาเฮ็ดสวนส่วนหลายยามนี้ อาจจะบ่มีคนอยู่แหละ โอ้โธ่ สวนมักแตงทางนี้ หลายแท้หลายว่า บรรยากาศสุดยอดเลยทุกคนเลย อ้าถูกให้แตงโมอันนี้นะหลายแท้หลายว่า กำลังแอมหัวกัน ก็เจ้าเฮ็ดส่วนหลายก็เป็นยามที่ เก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ พื้นที่หรือว่าที่ดินก็ปล่อยว่าง ก็อาศัยปลูกมังโมมักแตง พอได้จุนเจือครอบครัว มันก็กำลังใหญ่เลยทุกคน อ่าบ่เกินอีกประมาณ สองสามอาทิตย์ก็น่าจะได้เก็บแล้วจำนวน ปลูกหลายเนาะ ได้ขายแล้วว่าบังโมเฮานะ ทันได้ขายปะ ปลูกได้จักเดือนแล้วนี่นะ สองเดือนนึงวะเออเป็นมังโมสองเดือนเนาะปกตินี่มังโมนี่ประมาณจักเดือนจะได้ขายซะโอ้ได้อันเฮ็ดหัวข้างแน่ได้นี่เนาะ
อืม
ตัวงัวแม่นบ่
งัว
เออได้ซ้อมแซมหัวตัว
บ้านเพิ่งน้ำไปหัวบ้านเพิ่ง
โอ้เจ้าเดียวบ่ดิพอ
สอง
สองเจ้าโอ้พุทธเนาะอันนั้นเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอันนั้น
สองคนมาก
ตอนมากวะเออขนาดไว้หลายครับมากบ่ใหญ่แม่นบ่อืมเดี๋ยวเป็นมักโมอีกประมาณจักเดือนจึงได้ขายนี่ สองสามเดือนพอแล้วเนาะหรือว่าเดือนปลายก็น่าจะได้ขายแล้วมักใหญ่พันนี้นะ
อืมห้าห้า
เดือนห้าพอแล้วจึงได้ขาย
ห้าห้า
อ๋อพอดีถึกสงกรานต์เลยเนาะ
เจ้า
อืมเฮ็ดหลายเท่าหลายวะถือว่าเป็นการเฮ็ดช่วงฤดูเฮ็ดนาแล้วเนาะต่อสิเฮ็ดมังโมอันนั้นก็เจ้านึงอีกว่าหั่นอ๋อหลายเนาะยาวไปพูดอีกได้ดีเนาะบรรยากาศท่ามกลางภูเขาอ๋อบ่มีผักหวานบ่แถวนี้นะ
มีแค่แต่เทียบผา
เรียบผาเพิ่นเนาะหลายเนาะผักหวานเนาะ
ผาตรงเขาผา
เออบ่มีถ้ำบ่มีหยังมาแถวนี้
นี่ทำนั่นน่ะ
เลิกบ่หั่น
ทำแต่เก่ามานี่หมอผ้าเอาในใดเนี่ยบ่คน
อ๋อโตถ้ำเข็มยาเข็มยามันอยู่แถวใดอันถ้ำมันถ้ำหยังเขาเอิ้นมันมันมีถ้ำที่แบบก็จะมีไข่เข็มยาหลายๆตะกี้เปิดท่องเที่ยวนะ
อ่ายันยันนี่
กายอันนั้นมาเขาจะว่าคือว่ากายอันบ้านกวนจันทน์มาหน่อยหนึงถ้ำเพิ่งว่ะ
ยัน
เออพ่อก็บ่ฮู้เนาะเออเพราะมันมีถ้ำตัวนึงก็จะว่าแต่ว่าแถวนี้ก็มีเนาะโซนพุ่นบ่เออถือว่ามีถ้ำมีอะไรข้างในบ่ได้ไปหาผักหวานเนาะ
บ่ได้ไป
โอ้เฮ็ดสวนแล้วแล้วเลยที่จริงอันแถวตีนผาทุกหม่องนี่จะมีผักหวานทุกคนไปแกงใส่ไข่มดแดงหรือว่าแกงใส่ผักข้อนี่แซ่บแซ่บไปหวานบริเวณนี้ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งเนาะโอ้แต่ว่าเจ้านี้หันแนมไปไก่นี่เห็นมากง่ายแล้วทุกคนเลยเอาดิเห็นมากง่ายแล้วเจ้านี้นะใกล้จะได้เก็บขายข้างแน่แล้วนี่เห็นมากจนคูณงอยอยู่นี่โอ้เพิ่นก็อยู่อีกได้นี่อยู่เฝ้ามักแตงโมบ่ <laughs> สาธุ ถือว่ากำลังเป็นมากใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วเจ้านี้นะ บริเวณนี้แหละแม่นเป็นบริเวณบ้านเก่ากับเจ้าเลย ต้องสังเกตเบิ่งต้นมะพร้าวหรือว่า ต้นมะม่วงมะมีนี่เนาะ ก็เป็นต้นใหญ่เติบเลย แต่ว่าเนื่องจากน้ำท่วม คือปีกานี่แถวนี้นี่น้ำท่วมหนักเลยทุกคน โพ้นเพียงปลายพร้าวพุ่นนะ เพราะว่า ปีกายปีก่อนนี่นะแม่นน้ำท่วมรักสาวเนาะเขตบ้านบุ้งบ้าน อันนี้แหละคือว่าน้ำท่วมเบิดเลย เวลาเจ้าก็ย้ายบ้าน ไปอยู่บ้านใหม่ โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้เดินทางไปต่อเนาะ มื้อนี้ถือว่าเอาบรรยากาศแคมทางให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนำกัน เอาพบๆกันในคลิปหน้าทุกคนเราก็สิได้เดินทางไปต่อบัดนี้